สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้กะมาพบกับน้ำเชียร์ต่องวดเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม ต่องวดเตรียมจดค่ะ สูตรของอาจารย์ขอนแก่นปู่ศรีสะเกษค่ะท่านผู้ชม หลังจากหลุดต่อเนื่องกันสองงวดเลยค่ะ หลุดต่อเนื่อง ที่จริงสูตรนี่หลุดต่อเนื่องกันแค่สองงวดเด้อค่ะ คิดไว้แล้วกับอาจารย์ว่าถ้ามันหลุดต่อเนื่องกันสามงวด จะพิจารณาเบิ่งอีกว่าจะเอามาลงบ่สูตรนี้ค่ะท่านผู้ชม กลับกลายเป็นว่าเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่าง อาจารย์ประกบคู่ให้ เข้าตรงๆเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม มันจะมีอยู่หกคู่ถ้าชุดเต็มค่ะ มันจะมีอยู่หกคู่ชุดเต็มค่ะท่านผู้ชม อาจารย์ขอนแก่นเพิ่นจะปล่อยแต่ต่องวดแบบนี้เด้อค่ะท่านผู้ชม ปล่อยแต่ต่องวดแบบนี้ค่ะ ปู่ศรีสะเกษเพิ่นก็อยู่กับเก้ามาเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ สูตรนี้ก็บ่ได้ยากเนาะค่ะ เพิ่นก็สอนให้ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม ขอบคุณแนวทางอาจารย์เด้อค่ะ เข้าบนเข้าล่างเลยค่ะ เข้าหลายสำนักค่ะ งวดนี้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ สรุปน้ำเชียร์สรุปให้เอฟซีเบิ่งกะเข้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณอาจารย์ ไปรับชมรับฟังอาจารย์กันเลยเด้อค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีครับ
เป็นยังไงคะอาจารย์ งวด ไอ้สูตรนี่
ผมว่าแล้วมันบ่ให้ไปเล่นน้ำโขงให้เฝ้ากองสลาก
โอ้ <laughs> แต่ว่าอาจารย์ อันงวดนี้เนาะ เขาบ่ไปน้ำโขงจักอันคู่เลยอาจารย์
ที่ผมบอกไปว่าถ้าบ่ไปน้ำโขงระวังเลขไทยมันจะเข้าทั้งบนทั้งล่าง
แม่นอยู่อาจารย์ แต่ว่าอาจารย์ก็ปล่อยแต่ต่องวด บาดนี้ มื้อเช้านี้น้ำเชียร์ก็เอามาสรุปให้เอฟซีเบิ่ง ถ้ามันบ่เข้างวดนี้ เฮาสิปรับปรุงจักหน่อยเนาะอาจารย์
ครับ
เพราะว่ามันสามงวดติด คันบ่เข้างวดนี้เนาะอาจารย์
ครับ ธรรมดามันบ่เกินสองงวดเลย สถิติมัน สามงวดมันมาเข้า
บาดนี้ก็เก็บคืนให้ทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะอาจารย์
ครับ มันเคยเป็นเนี่ย สถิติงวดก่อนเนี่ย ผิดสองงวดก็เข้าบนล่างสองสามงวดติดกัน
แม่นอยู่อาจารย์ น้ำเชียร์ก็จดสถิติไว้อยู่ค่ะ
ถ้าพลาดไปสองงวดก็จะเข้าบนล่างเลย
ค่ะ
แต่ว่าน้ำเชียร์ยากบุญเนี่ยสิโทรไปย้ำอยู่ ผมฟันตัวเดียว 63 เลย
โอ้ อาจารย์ อันฟันตัวเดียว 63 แต่ว่าอัน
โทรบอกน้องเนาะ บอกน้องว่าเขาจ่ายครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งก็ซื้อ ก็แต่บ่ต้องซื้อเลขเลย
ค่ะ
ต้องถามเลขอีกวะ
น้ำเชียร์กันเอามาสรุปอยู่มื้อเช้านี่อาจารย์ เพราะว่าอาจารย์นั่นปล่อยต่องวดก็เลยย้านเอฟซีลืม เอาปล่อยต่องวด
ผมซื้อลอตเตอรี่ 63 ไว้ ผมฝันว่าไปเกี่ยวข้าวเนี่ย ผมว่าจะเลขจะได้กับเขา
ฝันว่าเกี่ยวข้าวติอาจารย์
เมื่อคืนเนี่ยบอกครับ เมียอยู่ว่าเลขเข้าแล้ว
ค่ะ
63 เขาซื้อเลยว่า พอซื้อลอตเตอรี่ไว้คู่หนึ่ง 63 ฝันว่าได้ไปหาเกี่ยว ไปเกี่ยวข้าวว่าซั่น
ค่ะ
เรียกว่าเลขเข้าแล้วล่ะหาซื้อรถนะ
ประกบคู่กับเข้าตรงเลยเนาะค่ะ บ่ได้ออกตัวกลับเลย งวดนี้ได้ตัวไหนคะอาจารย์
งวดนี้ ได้ข้างบน1กับ5
แถวบน1กับ5
ใต้1คือ4
4
ใต้5คือ0ครับ
0ค่ะ
ครับอีกคู่นึงคือ6กับ2ครับ
ค่ะ6กับ2ค่ะท่านผู้ชมอันตัวชุดเต็มเนาะอาจารย์
ครับ
6กับ2ค่ะ ประกบคู่ค่ะอาจารย์
ได้41
41
45
45
40
40
51
51
50
50
10
10
กัน52มานะครับ
กัน52อาจารย์ ลองวิเคราะห์วันที่1สิฮอดนี่เป็นจั่งใดคะอาจารย์ลองวิเคราะห์คือจั่งงวดว่างหันให้ฟังแหน่ค่ะ มั่นใจบ่ค่ะ
เพราะว่า1กับ4ต้องติดตัวหนึ่ง
1กับ 4ค่ะ
มั่นใจ
นี่นะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยวต้องเบิ่งสูตรอีกที่หนึ่งว่าตัวไหนชนหลายที่สุด
ออกวันหยังเฮ้ออาจารย์
ออกวันอังคารครับ
วันอังคารวันแข็งค่ะ51คือสิบ่ถิ่มยักเทียเนาะอาจารย์32ก็
มันจะมักมา นำกลกันสินะบ่แน่นะครับ
แปลกๆเนาะอาจารย์ปีนี้32ก็มา สองรอบบัดนี้ก็1551อะเนาะอาจารย์
ครับ
ก็คือกันค่ะ
สูตร2ก็เข้าเลยเข้า32
อ๋อสูตร2สูตร2น้ำเชี่ยบ่ได้ตามเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
แต่ว่าให้เบิ่งก่อนเพราะมันกับผิด งวดเป็นงวดมา
ค่ะ
ครับ สูตร2ก็เข้า32
อืมค่ะ แต่ว่าก็ยังดีเนาะอาจารย์สูตรนี้เฮาแตกบนแตกล่างอะนะค่ะ
ครับเพราะงวดนี้งวดเมื่อนี้ผมมั่นใจ3หลาย
อืมงวดออก36นี่เนาะอาจารย์63นี่
ผมเบิ่งไล่สูตรเบิ่งทุกสูตรแล้วมันชน3บัดทุกสูตรเลย
ค่ะ
เจ้าเด่นคือ3663อ่ะเด่นสุดเลย
โอ้ค่ะ อาจารย์งวดนี้ท่านได้เน้นให้เนาะอาจารย์
ครับเดี๋ยวผมไล่สูตรอีกที่หนึ่งก่อนครับไล่สูตร
ค่ะ เลิกงานไปค่ะอาจารย์เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเขาเลิกแล้วครับกลับไปกิน
อ๋อเดี๋ยวก็เลิกแล้วค่ะ อันบ่ได้ซื้อแม่นบ่อาจารย์
ผมซื้อลอตเตอรี่คู่เดียวครับ
63
63
โอ
ซื้อ้
ลอตเตอรี่ค่ะท่านผู้ชม
ลงทุนคู่เดียวครับงวดนี้บ่ได้ลงทุนหลาย
ไปขึ้นเงินเด้ออาจารย์
ทุกที่เลยผมซื้อลอตเตอรี่ขึ้นทั้งบน
โอ้ยค่ะเพิ่นเลขเพิ่นถือฮอด32ตรงๆเลยค่ะเพิ่นมักแต่63ค่ะ
ผมว่าเลขพี่น้องมันจะมี32กับ34
ค่ะ
ผมมีข้อว่าถ้าเลขพี่น้องมากเพราะว่าถ้าเลขว่าพี่น้องกับสิเบิ้ลหน้า ถ้าเบิ้ลหน้าผมคิดว่าพี่
ค่ะ โอ้อาจารย์ก็วิเคราะห์ถูกอยู่ถ้าบ่ไปข้ามโค้งนี่ งวดนี้เพิ่นพูดถึงงวดว่าหั่นนี่ ไทยนี่ต้องเข้าแน่ๆเพิ่นว่าค่ะมาอีหลีค่ะ
ผมก็ว่าอยู่กันบ่ไปข้ามโขงก็ดีอย่างหนึ่งคือมันมาเข้าไทยเต็มๆผมก็ว่าอยู่
ค่ะ เอาบัดนี้อาจารย์น้ำเชี่ยกะ ถ้าอาจารย์มาย้ำอีกแน่เด้ออาจารย์
ครับครับใกล้ๆแล้วครับ
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์หลายๆเดินทางกลับบ้านปลอดภัยเด้ออาจารย์
ครับผม ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เข้าอีกเท่า
ครับ
ค่ะ
คืออาจารย์ว่าเนาะน้ำเชีย
เพิ่นว่า
หลุดบ่เกินสองงวด
ถ้ามันบ่ไปข้ามโค้งเตรียมเลย
อืม
ตอนนั้น สนทนากันอยู่ในคลิปแต่ต่องวดพุ่น
ครับ
เพิ่นก็ปล่อยแต่ต่องวดจังซี่เนาะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่ามื้อเลขออกนำมื้อนี้น้ำเชี่ยเอามาสรุปให้ FC อยู่ เฮาต้องประกบ6ชุดค่ะท่านผู้ชม เข้าตรงเลยค่ะเอาปล่อยแต่ต่องวดเด้อค่ะท่านผู้ชมอาจารย์ขอนแก่นค่ะสูตรที่1ได้1กับ5 4กับ
ครับ
0ค่ะอันนี้ชุดเต็มเขาก็คือ6กับ2ค่ะเพิ่นเน้น บ่เข้าเท่า
อืมครับ
7ค่ะงวดนี้เพิ่นเน้นไว้ก่อน1กับ4เลขออกวันอังคารเพิ่นว่า
ครับ
ค่ะ ถามเซียนด้วยตัวนี้เฮ็ดเลขคนใดยังมัน
<laughs> เพราะท่านได้ไปเสกอยู่ครับผม
ค่ะยากหลายอย่างค่ะ
ครับ
ประกบคู่2ตัวบนล่าง ค่ะ41 45 40ค่ะ51 50 10เพิ่นว่ากันให้ผมแน่52 52คือเอามาใส่นี่แม่เฒ่า
ของสุดเต็ม
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอเด้อค่ะแคปหน้าจอปล่อยต่องวด ไม่รอแล้วนะอาจารย์ว่า
ครับ
ไปต่องวดเลยค่ะท่านผู้ชม ค่ะ สังเกตดีๆนะค่ะท่านผู้ชมสูตรนี่ มันง่ายค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาแคปหน้าจอเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอ6คู่บนล่างคันมันเข้าจังซี่ก็ถือว่า น้อยสุดอยู่ FC สิตามเพราะว่า เฮ็ดเส้น FC 2งวดแล้ว
แม่น
ค่ะเพิ่นกระทุนหมดเนาะ
ครับ
ค่ะ ถ้าพ่อมา เข้า เพิ่นก็
ยาวต่อ
บ่มีทุนแล้วแม่เฒ่า
อืมแม่นๆ เพราะว่า
FC ว่า63นี่มันเป็นเลขผู้ใดหนอ อันนี้มันเป็นเลขคำนวณนี่ค่ะท่านผู้ชมนี่63เนี่ย
เลขคำนวณครับผม
ค่ะ
เลขสูตร
ไม่มีของใครเด้อค่ะท่านผู้ชม63น้ำเชี่ยก็บ่รู้เห็นเพิ่นคอมเมนต์ผู้ใดผู้นั้น ค่ะ นี่เลขคำนวณนี่ค่ะท่านผู้ชมนี่เนาะ
ครับสูตรนี้ก็รู้จักกันดีครับผมอยู่ศรีสะเกษคือกัน
ค่ะ ค่ะ นี่ก็คำนวณค่ะท่านผู้ชมนี่
ครับ
ปู่อารมณ์ดีเข้าอีหลีค่ะท่านผู้ชม วิ่งเนี่ย สูตรนี่แม่นแม่นค่ะท่านผู้ชม เก่ามาเชียร์ได้ทดลองแล้ว
ครับ
ปู่ถามว่าน้ำเชียร์ 1 กับ 3 เอาหยังใส่บน น้ำเชียร์ก็เลยบอกปู่ว่าเอา 0 6 9 ใส่ปู่ ปู่เลยตัด 0 ถิ่ม ปู่ตัดถืกมากเลย
ครับ
ค่ะ ปู่ก็เลยประกบนี่ค่ะท่านผู้ชมเห็นบ่
ล่างไม่ออกนาม
ไม่ออกนามปล่อยต่องวด
ครับ
ค่ะท่านผู้ชม นี่คือเลขถืกอีหลีนี่ กับนี่
ครับ
เนาะ
ตรง
บนคือบนไหม
ล่าง
ล่างคือล่าง ที่ FC แฟนคลับของน้ำเชียร์เพิ่นอยากให้หาได้แบบนี้
ครับ
ถืกคือถืก หลุดคือหลุดไปเลย ค่ะ นี่เพิ่นว่าบนเลยบ่ต้องไปซื้อล่าง อยู่ในคลิปก็มี
ครับ
ค่ะ นี่เพิ่นเฮียนอยู่ข้างน้ำเชียร์นี่ล่ะ เดี๋ยวน้ำเชียร์สิไปตามเพิ่นอีก พี่สาวดวงเฮงมื้อนั้นเอาไข่ไก่ไปเนาะ
ครับผม
ค่ะ นี่นี่นี่เนาะเฒ่ามึงนะ
แม่น น้ำเชียร์จะ
เขาอีหลีเลยเฒ่า
ข้อมูลเก่าพร้อมเนาะ
พี่สาวยโสนี่ ประกบงวดนี่บ่เข้า ว่าหันเข้า 94 ตรงๆ
ครับ
ค่ะ นางเอกเฮาเฒ่า
สุดยอด ประสบความสำเร็จแล้วครับผม
ค่ะ อันนี้ก็เทียสิประสบความสำเร็จ
ครับ สี่คู่นี่ครับผม
ค่ะ โอ้ เฒ่ามึงเนี่ย
นี่ครับ
บนอย่างเดียวเด้อค่ะนี่ สรุป แม่ กทม. ค่ะท่านผู้ชม ปล่อยต่องวดเลย แม่ว่าบ่เข้างวดนี้เบรกเด้อ แสดง
บ่ได้เบรกแล้วแม่
ว่าต้องเบรกได้แม่
ครับ
ค่ะ เอาเดี๋ยวน้ำเชียร์ตามอีกเด้อค่ะ เลขดับก็เอาอยู่ทุกสำนักเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ อาจารย์ขอนแก่นปล่อยต่องวดค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ปล่อยต่องวด อาจารย์ขอนแก่นค่ะ เดี๋ยวปู่ศรีสะเกษเพิ่นก็สิปล่อยอีกค่ะท่านผู้ชม เลขก็วนเวียนอยู่หม่องเก่านี่เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาสูตรนี้เดินดีเนาะค่ะท่านผู้ชม เดินดีมาแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ เดินดีมาแต่ปีที่แล้ว เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวอาจารย์ที่เพิ่นเข้าน้ำเชียร์ก็จะทยอยมาลงให้ FC แต่ละสำนักเนาะค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้น้ำเชียร์กับเก้ามาเชียร์ อูน้ำใจในเด้อค่ะท่านผู้ชม เป็นยังไงเนาะพี่น้อง FC น้ำเชียร์ได้กันบ่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ